โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับที่เป็นช่อง JAORUN วันนี้ มาอยู่กันในเกม HAZE PIECE นะเป็นเกม แนว Blox Fruits เวอร์ชั่นไม่รู้ว่ามันเพิ่งสร้างนะทุกผู้ชม ก็เลยลองมาเล่นดู อันนี้ไปอยู่กับตัวละครเหมือนเดิม นะครับพอดีไปสุ่มเผ่าเล่นมาก็ได้เผ่ามิงมาท่านผู้ชมก็เลย นั่นแหละ ก็เลยใช้นะครับ แล้วก็เวลไปฟาร์มมาแล้วลองเล่นนะครับ ลองเล่นมาตอนนี้เวล185นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี stack ด้วยเนี่ยประมาณนี้ผมใช้ผลพระอยู่นะเพราะเพื่อน แนะนำมาแล้วว่าผลพระมัน ฟาร์มดีนะฮะ ฟาร์มดีนะ ฟาร์มดีฟาร์มดี ฟุบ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 นี่ดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งนี่แมวยากครับแมวยาก นี่เราก็ไล่ต่อยเราก็ไล่ต่อยเลยเรียนให้ดู เราก็ต่อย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  แล้วมันก็ต่อยได้ต่อยต่อยไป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  explosion boom บุ๊บบุ๊บนี่อ่ะ เดี๋ยวมันก็ฟาร์ม เป็นเกมแนว Blox Fruits ครับคล้ายๆ Blox Fruits มาเป็นเกมแนวคล้ายๆ Blox Fruits นะ นี่ครับมันก็ต่อยต่อยไปเขาต่อยไปดิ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  ไปดิ ไปดิ ไปดิไปดิไปดิ ต่อยไปต่อยไปต่อยจุบจุบจุบ จุบจุบ จุบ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  explosion โบโคตรแรง skill โคตรแรงครับผลพระนี่ระดับแค่ผลระดับ uncommon นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีผลอะไรบ้างนะในเกมนี้จำได้ที่ผมเคยใช้คือผล smoke ผล smoke ผลพระแล้วก็ผลทราย แล้วก็ผลแสงนะฮะที่เคยใช้นะ ตอนแรกมีผลแสงครับแต่มาใช้ผลพระนะฮะ นี่2 EXP เหลือ1ชั่วโมงนิดๆนะเราก็ใช้เวลาฟาร์ม1ชั่วโมงนั้นให้คุ้มค่าครับ ฟึบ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 ไปฟึบไปฟึบไปจุบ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 มันเดินน่ารักมากเลยท่านผู้ชมเด้อ มันค่อยๆเดินอ่ะ บูมไปดิ มันค่อยๆเดินนะท่านผู้ชมมันก็แบบเป็นโซ่ค่อยๆเดินนะฮะ ค่อยๆเดินนะฮะ โซ่มันก็จะแบบ ค่อยๆเดินปุ๊บไปไปเจอ ไป ชึบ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 เออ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 เอาดิเอาดิเออเอาดิ เอาดิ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  บุ้มไปเลยโอ้โหเต็มคาราเบล มีเทรดให้เสร็จไป เอ้ยอีคาทรีเทรด what the hell นี่ โดนโดนโดนหมดโดนหมดโดนหมด ดูเลยครับ เราก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก
อย่าไหว้เพียงเพราะเห็นคนอื่นเขาบอกว่าดีแล้วไปทำตามนะคะ
คืออะไร
แต่ให้ทำทุกอย่างออกมาจากใจ
คนฝึก แล้วคุณชอบตีดู
คำอธิษฐานคำขอ
สมาร์ทตี
ได้เมื่อไหร่มันทางเทพนะคะชอบฟังเสียงสวดมนต์มากกว่าคำร้องขออ้อนวอนอย่าลืมสวดมนต์ให้ท่านฟังก่อนนะคะก่อนที่จะขอพรหรือขอพระองค์ไม่ใช่ทาสรับใช้ของมนุษย์ที่จะเรียกเราให้มาช่วยแค่ตอนใช้หนี้หรือขอหวย
อ๋อ ดี ดีดีดี ดี ดีดี
ศรัทธาเชื่อท่านพระองค์ไม่ได้ต้องการอะไรจากเรา
ดี ผมยังเวลน้อยอยู่ท่านผู้ชมมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้น่าทำเยอะแยะนะ
ต้องตั้งใจ ตั้งใจทำขอแล้วตั้งใจด้วยช่วยกันด้วยก็ต้อง
ก็จะฟาร์มเดี๋ยวฟาร์มเวล200 แล้วก็ไปตีบอสกันดีกว่าท่านผู้ชม
ออกแรงด้วยนะคะ
รีเจ็คกันเลยแล้วกัน
หากไม่เหลือวิบากกรรมอะไรก็ได้ค่ะสำเร็จแล้ว
เขาไม่ค่อยมีเลยเราก็ไม่มีอะไรนะ ก็เลยโอเคเราก็ไม่มีให้ trade ด้วยนะก็เลยไม่
จะคุยกัน
trade
นะคะให้
ถ้ามีเอาขอผลฟรีเดี๋ยวขอผลฟรีหยอกหยอกหยอก
ท่าน หน้าซอง ภาพหน้าซอง
หยอกนะหยอกเราใช้ผลพระนี่แหละมันดิ
ท่าน ขอนำ สวดมนต์นะ
นะผลพระนี่คล้ายๆบอฟอเลยบอฟอเกมบอฟอนะ เกมเครือญาติของเครือญาติที่ดังๆนะ แล้วก็เกมอีกเครือญาตินะคอรกซ อยากรู้ก็ลองไปแปลคำว่าเอาเองนะอุ้ย มีฝนตกด้วยท่านผู้ชมมีฝนตกด้วย สมจริงจัด ทำไมไม่เหมือนพวกอะไรนะคอรกซบฟเงี้ยไม่เหมือนเลย เออได้ท่านผู้ชมไม่อย่าว่ากันนะก็เล่นตามแล้วแต่ ก็ เล่นตามมาเรียกว่าเล่นตามอารมณ์นะเหมือน แต่สมจริงก็ไม่สมจริงก็อยู่การออกแบบเกมของแต่ละคนนะฮะ ไปเราก็เล่นกันเราก็เป็นแค่ผู้เล่นที่มาเล่นเพื่อความสนุกนะฮะทุกคนอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมวยักษ์แมวยักษ์แมวยักษ์ไล่ตีไล่ต่อย แมวยักษ์ตัวสีทองบูม เดี๋ยว99ชม เวล99ครับเวล99นะฮะ โอเคเวล99แล้วเดี๋ยวสักตีบอสโชว์รอบสองรอบดีก็โชว์สักตัวหนึ่งครับ สักรอบหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปนะเพราะมันก็ไม่น่ามีอะไรนะครับเป็นเกม แนวฟาร์มที่ผมก็ยังไม่ได้มีอะไรมากเลยนะ ก็เลยลองมาเล่นดูนะฮะ เก็บไปเราไปตีบอสกันดู โอ้ นี่ดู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  ดูนะนี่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  นี่ทุกคน นี่นะครับ โอเควิดีโอประมาณนี้นะครับไป เอ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำเฮ้ย พืชผักก็ยังว่ายน้ำไม่ได้เช่นกันนะเพื่อเป็นผล เป็นผลไม้ปีศาจนะครับมันก็ยัง โอ้ยช่วยผมบอมผมบอลผมบอมผมบอม บอล โอเคครับก็ คลิปน่าจะมีเพียงแค่นี้นะผู้ชอบอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเจ้าหลังครับคลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ